อยากให้คมพูดถึงคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ทะเลาะสามวันดีสี่วันไข้หน่อยค่ะนะครับแล้ววนเวียนแบบนี้นะมาเป็นระยะเวลาหลายปี คือครูคมบอกแบบนี้ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายสามวันดีสี่วันไข้ความสัมพันธ์แบบนี้มันไม่เหลือความรักแล้วไอ้วิธีการแก้เนี่ยหนึ่งครับ คุณต้องปรับโทนเสียง ให้ต่ำลงครับ ครูคมแก้ปัญหาเรื่องนี้มาเยอะมากเลยนะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเพราะความรักมันหายไป step แรกวิธีการสนทนากับอีกฝ่ายหลังจากนี้ต้องปรับโทนเสียงให้ต่ำลงเพราะอะไรครับมีการศึกษาบอกว่าน้ำเสียงของเราที่ต่ำลงในการสนทนาอีกฝ่ายสมมุติว่าอีกฝ่ายเนี่ยมันกำลังปรี๊ดแตกเลยเฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงว่าทำแบบนี้มันไม่โอเคเลยนะทำแบบนี้เนี่ยผมไม่ชอบเลยทำแบบนี้นี่ฉันไม่ชอบเลยวิธีการของคุณคือปรับน้ำเสียงให้ต่ำลงสมมุติเวลเสียงของเขาสูงเนี่ยคุณต้องปรับให้ต่ำเออมีอะไรเหรอฉันเข้าใจนะว่าคุณรู้สึกยังไง คือเวลาคุณทำให้น้ำเสียงตกหรือต่ำลงมาเนี่ยอีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามันเกรี้ยวกราดกับคุณไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะคุณไม่ไปเจ๊เจ๊ต่อสู้กับมัน นะครับ มันเคยมีการทดลองงี้ครับว่าเด็กนักเรียนเนี่ยนะครับอยู่ในห้อง นะครับเต็มทั้งห้องเลยแล้วแล้วเด็กนักเรียนก็โอ้โหดังเจ้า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 คุยกันนะครับคุณครูสอนก็ไม่ได้ฟังแต่เวลาคุณครูปรับน้ำเสียงโทนลงโทนให้มันดาวลงมาทุกคนคะ เงียบก่อนค่ะปรากฏว่าเด็กนักเรียนที่ดังเจ้าเจ้าเจ้าเนี่ยมีโอกาสที่เงียบง่ายกว่าสมมติเด็กกำลังดังแล้วคุณครูก็บอกเอ้ยเนี่ยทุกคนเงียบก่อนค่ะเด็กมันก็รู้สึกว่ามันเป็นเลเวลเสียงเดียวกัน มันก็จะยากครับเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้าคุณปรับลงมาอีกฝ่ายจะรู้สึกว่ามันตกร่องเสียง มันเลยทำให้อีกฝ่ายรู้สึกมันโกรธไม่ได้อะเพราะอะไรครับเพราะคุณดูมีวุฒิภาวะมากกว่า เพราะงั้นเรื่องนี้เนี่ยไปทบทวนในสั่งรักนะครูคมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึงสิบเท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊กหกเล่มครับเล่มที่หนึ่งอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สอง หนึ่งร้อยวิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เล่มที่สาม หนึ่งร้อยโพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่สี่อีบุ๊กหนึ่งร้อยคำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่ห้าอีบุ๊กหนึ่งร้อย checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเล่มที่หกอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทอีบุ๊กทั้งหกชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท แต่ถ้าใคร ซี เอฟ โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ ห้า ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่ง add line ไอ ดี at love underscore ตองเก้า สอง เมื่อเข้าไปที่ ไลน์ แอดแล้วให้พิมพ์รหัส สองเก้าเก้า สาม บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ สี่ แจ้งสลิปไปที่ ไลน์ แอด ห้า บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้งหกเล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ